สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่กรีนมาร์เก็ตค่ะ อยู่ตรงแยกรัชโยธิน เดี๋ยวเราเข้าไปดูตลาดกันค่ะ ไปกันเลย ไปค่ะ พาไปเดินหน่อย นี่เลยบรรยากาศ หลายๆร้านก็ปิดเพราะว่าวันนี้ฝนตกด้วย
โอ้ร้านมันฝรั่ง
นี่เลย มีร้านมันฝรั่งด้วย หลายร้านนะคะ แล้วก็มีที่นั่งทานด้วย
อืม
นี่เลยค่ะ โอ้เดินมาจากคอนโดเหงื่อเต็มหน้าเลยอ่ะ
อืมใช่ครับ เหงื่อซึมซึม
เหงื่อซึมเลย
ระยะ ระยะทางสองจุดแปดกิโล
ไหน สองจุดแปดกิโลจากคอนโดเรามานะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูค่ะ มีหลายอย่างเลย
ข้างหลัง
สินค้าแบกดิน มีที่จอดรถให้ด้วยนะคะ ถ้าใครขับรถมา ส่วนนี้ไม่มีอะไรเลย หมดละมีเสื้อผ้า
เสื้อผ้าครับ
กางเกงยีน เสื้อสูทก็มีนะ <laughs> ใส่ไหม
สองร้อยห้าสิบ
เสื้อฮาวายก็มี
ฮาวายเอียน
ฮาวายเอียน
ร้านทำ
ร้านทำเล็บก็มีค่ะ
ทำไหม
ทำไหม เสื้อผ้าเยอะมาก ส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้า ร้านทำเล็บสองสามเล็บ แล้วก็ <laughs> สองสามร้าน แล้วก็มีพวกแบบร้านนั่งดริงก์นั่งดื่มแบบ ร้านอาหารเยอะแยะนะคะ เมื่อกี้เดินผ่านร้านอาหารมาแหละ เนี่ยพวกเสื้อผ้าเยอะมากสาวๆอะไรเงี้ย น่าจะชอบ
ใช่ฝั่งที่ติดกับ
เสื้อเสื้อฮาวายสวยมากเลยดูสิคะ
อืมเยอะ
ตัวสองร้อยห้าสิบเองทุกคน
คล้ายๆกับที่เราไปดูที่
อืม กรีนมาร์เก็ต
ยูเนียนมอลล์เนาะ
อืม ใช่เฮ้ย
ลายแบบเนี้ย
อันนี้ลายสวยเออใช่คุณ สวยมากเลยตัวเนี้ย
เอาไหมครับ
<laughs> ไปดูหลอด ยู เอฟ โอ เป็นแบบ อันนี้เป็นแบบโซลาร์เซลล์เนาะ
อันไหนครับ
นี่ไงคะ
โอ้
ยูเอฟโอ
นี่มัน โซลาร์เซลล์ที่เราไปใช้นี่
สว่างมากเลยอ่ะ
เนาะ
อืม เดี๋ยวแปะลิงก์ให้นะ ถ้าใครอยากได้ เดี๋ยวมาดูโซนอาหารกันบ้างค่ะทุกคน นี่ก็จะมีพวกแบบน้ำปั่นน้ำอะไรเงี้ย เยอะแยะเลย ร้านน้ำนะส่วนเนี้ย จะเป็นพวกน้ำมะพร้าว น้ำผลไม้อะไรเงี้ย เบียร์ไวน์ก็มีนะ ร้านเบียร์ร้านไวน์แบบนั่ง drink มีโซนเขาจะมีเก้าอี้ให้นั่งด้วยค่ะ นี่ลูกชิ้นไก่ทอดอะไร อ่าเดินครบแล้วเหรอ
ใช่ ก็ยังไม่ครบหรอกครับ สุ่มเดิน
วันนี้แค่มาออกกำลังกายอุ่นเครื่องเฉยๆเดี๋ยววันหน้าเราพามาช้อปปิ้งอ่ะ
ใช่
ที่นี่นะดูสิ อันนี้ร้านแจ่วฮอน
ใช่ครับ ถ้าแลนด์มาร์คที่นี่เนาะใกล้ไอ้นี่
ใกล้อะไรตึกตรงข้ามตึกช้าง
ตึกช้าง นี่เลยตึกช้าง
นี่ นี่ตึกช้างสวยนะกลางคืนดูสวยเนาะ
ใช่ครับ ใช่
กลับบ้านเนาะ
กลับแล้วครับ
บ๊ายบาย ขนาดเดินข้างนอกนะแบบเหงื่อนะคิดว่ามันเหม็นนะพอมาดมเสื้อนะห้องหอมอยู่เลยอะ รู้ไหมชอบอะไรน้ำยาปรับผ้านุ่มอะดีมากเลย ดาวนี่ กดซื้อใต้ลิงก์เลย <laughs> หอมนะ ไม่ว่ามันจะเหม็นจะหอม นี่เดินมาหกโลแล้ว ไม่ว่ามันจะเหม็นเหงื่อแต่มันหอมอ่ะ ดาวนี่สีชมพู